การต่อสู้เพื่อรักษาตลาดส่งออกสหรัฐ ปัญหาและโซลูชันที่คุณอาจยังไม่รู้ ในยุคที่การค้าระหว่างประเทศเต็มไปด้วยความท้าทายประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาที่อาจส่งผลกระทบต่อตลาดส่งออกสหรัฐของเราแต่นี่คือสิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้ สหรัฐได้เข้มงวดการตรวจสอบถิ่นกำเนิดสินค้า RVC ขึ้นอย่างมาก ซึ่งอาจนำไปสู่การเก็บภาษีเพิ่มสูงสุดถึง 40% สำหรับสินค้าที่สวมสิทธิ์ถิ่นกำเนิดสินค้า Transshipment แต่อย่ากังวล คณะกรรมการรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ คณะรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจกำลังเตรียมมาตรการรักษาตลาดส่งออกสหรัฐของเราซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 55,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ กระทรวงพาณิชย์ได้เสนอแผนการพัฒนาระบบตรวจสอบถิ่นกำเนิดสินค้าโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบและลดระยะเวลาการออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าอย่างไรก็ตามมาตรการนี้จะทำให้ปริมาณคำขอเพิ่มขึ้นอย่างมากจาก 90 ฉบับต่อเดือนเป็น 8,000 ฉบับต่อเดือน ซึ่งอาจส่งผลต่อต้นทุนและรายได้ของผู้ประกอบการและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักลืม การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์การพิจารณาถิ่นกำเนิดสินค้าของสหรัฐจากกระบวนการผลิต Substantial Transformation เป็นการพิจารณาจากสัดส่วน และการใช้วัตถุดิบภายในประเทศ Local Content หรือ RVC ซึ่งอาจสร้างความยุ่งยากให้กับผู้ส่งออก แผนการรักษาตลาดส่งออก 1. Up System พัฒนาระบบตรวจสอบด้วย AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบและรองรับปริมาณคำขอที่เพิ่มขึ้น 2. Up Knowledge ให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการเกี่ยวกับกฎถิ่นกำเนิดสินค้าแนวใหม่ของสหรัฐผ่านกิจกรรมให้คำปรึกษาฝึกอบรมและสัมมนา 3. Up Fund สนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษแก่ผู้ประกอบการที่เพิ่มสัดส่วนการใช้วัตถุดิบภายในประเทศ ปัญหานอมินี อีกหนึ่งความท้าทายธุรกิจนอมินีและต่างชาติที่ฝ่าฝืนกฎหมายอาจเป็นอีกช่องทางที่ธุรกิจต่างชาติใช้ส่งออกสินค้าสวมสิทธิ์จากไทยไปยังสหรัฐ คณะกรรมการบริหารจัดการการแก้ไขปัญหาสินค้าและธุรกิจต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมาย คสทก.จะตรวจสอบนิติบุคคลกลุ่มเสี่ยงนอมินีและความเสี่ยงที่คนไทยตกเป็นนอมินีโดยไม่รู้ตัวซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและต้องใช้เวลาแต่จำเป็นสำหรับการรักษาความน่าเชื่อถือของตลาดส่งออกของเรา คำถามที่น่าสนใจ การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์การพิจารณาถิ่นกำเนิดสินค้าของสหรัฐจะส่งผลกระทบต่อผู้ส่งออกไทยอย่างไรในระยะยาว คุณเห็นว่ามาตรการที่กระทรวงพาณิชย์เสนอจะช่วยแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ มาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในส่วนความคิดเห็นเถอะ